สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊กติ๊ก The Hero ครับ คุณผู้ชมครับภาพที่ผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับที่นี่คือ สำนักสงฆ์นะครับหรือที่พักของหลวงตาบุญชื่น อยู่ก่อนถึงทางเข้าหมู่บ้าน เสาเล้าใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู กระท่อมเล็กๆนะครับที่ หลวงตาบุญชื่นท่านใช้จำวัดครับ นี่ฮะที่คุณผู้ชมเห็นมุงหญ้าคา นะครับนี่คือ ที่พักของท่านนะฮะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับนะฮะแต่เราถามข้อมูลแล้วนะครับว่าที่นี่แหละนะครับคือที่ที่หลวงตาบุญชื่นท่านใช้จำวัดนะครับ เป็นกระท่อมเล็กๆนะครับเล็กๆมากนะครับเล็กมากนะครับเป็นหญ้าคามุงเท่านั้นข้างในก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะครับก็จะมีเสาอยู่หกต้นนะครับแล้วก็ ประมาณมี เป็นเตียงนะนะครับเป็นเตียง ประมาณสักสามฟุตได้นะครับคุณผู้ชม นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับที่หลวงตาบุญชื่นท่านใช้ จำวัดนะครับ หลวงตาท่านอยู่แบบเรียบง่ายครับ อยู่แบบ สมถะจริงๆครับ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไร นะครับแต่ร่มรื่นฮะร่มรื่น นะครับเข้ามาข้างในนี่แล้วรู้สึกเย็นฮะ รู้สึกเย็นมาก นี่ครับคุณผู้ชมผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆ นี่ นี่คือที่หลวงตาท่านใช้จำวัดนะครับคุณผู้ชม ก็สะอาดสะอ้านดีครับคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมากวาด ใบไผ่ที่ร่วงลงมานะครับทำความสะอาด วันพรุ่งนี้หลวงตาท่านก็จะเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับนี่ก็จะเป็น ห้องน้ำสำหรับของหลวงตานะครับ ข้างหน้ามีห้องน้ำสำหรับญาติโยมด้วยนะครับ นี่ผมพาเดินมาดูข้างในนะครับอันนี้เป็นศาลา นะครับศาลาแล้วก็อันนี้เป็นห้องเก็บของครับเก็บเสื่อ เก็บ ถังเก็บ ถ้วยจาน นะครับเวลา ญาติโยมมาถวาย ภัตตาหารให้กับหลวงตา นะครับ นี่จะเป็นศาลาที่ สร้างใหม่คุณผู้ชมครับสร้างได้ไม่นาน นะครับเพราะดูร่องรอยจากการสร้างแล้วก็ สร้างเร็วๆนี้นะครับเพิ่งสร้างเสร็จ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมจะพาเดินดูรอบๆอีกสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับได้เห็นครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ ผมได้มีโอกาสมาที่นี่แล้วก็เดินดูรอบๆก่อนที่ หลวงตาบุญชื่นท่านจะธุดงค์มาถึงที่นี่ครับ นะครับมันเป็นห้องน้ำ สำหรับญาติโยม นะครับ มีเป็นส้วมซึมแล้วก็แบบชักโครกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบ่อ น่าจะมีปลาอยู่ด้วยนะครับเป็นบ่อบัวครับคุณผู้ชม พามาดูครับ ล้อมรอบด้วยกอไผ่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ร่มรื่นนะคุณผู้ชมครับ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับไม่มีไฟฟ้า ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ข้างในก็มีโต๊ะหมู่บูชา เล็กๆนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินวนดูรอบๆอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นทุ่งนาคุณผู้ชมครับเป็นทุ่งนา ผ่านป่ายางผ่านทุ่งนามานะครับร่มรื่นร่มรื่น เนี่ยครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู น้ำบาดาล นะครับยังใช้แบบที่โยกน้ำบาดาลอยู่เลยนะครับ ไม่มีปั๊ม น้ำไฟฟ้านะครับไม่มีที่นี่ใช้เป็นแบบโยกเอาฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมครับ ใช้เป็นที่โยกแบบน้ำบาดาลอยู่เลยครับ โอ้แข็งเหมือนกันนะ อืม น้ำเย็นมาก ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ท่านอยู่แบบเรียบง่ายแล้วก็สมถะมากครับ เนี่ยฮะ เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยครับคุณผู้ชม หลอดโซลาร์เซลล์ ขอความร่วมมือญาติโยมที่มาทำบุญตักบาตร ที่บริเวณสำนักสงฆ์หลวงตาบุญชื่น สวมหน้ากากอนามัย และผ่านจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า มีข้อความเขียนไว้แต่เริ่มเลือนลางครับผู้ชม น่าจะโดนฝนโดนน้ำฮะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็ ขนลุกอะฮะเพราะ เรียบง่ายจริงๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ผมลาไปแล้วนะครับคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่คือที่พักของหลวงตาบุญชื่นครับ ให้ดู กันชัดๆใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับ มุงหญ้าคาครับ หลังเล็กๆครับ โอเคคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ ให้ตุ๊กติ๊กด้วยนะครับคลิปนี้ติ๊กลาไปก่อนสวัสดีครับ